เคยลองสังเกตกันไหมครับว่ารอบๆตัวเราเนี่ยจริง ๆ แล้วเต็มไปด้วยสารเคมีเลยนะ ตั้งแต่สเปรย์ปรับอากาศในห้องไปจนถึงน้ำยาล้างจานในครัวคำถามก็คือ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าอันไหนปลอดภัยหรือว่าอันไหนที่อาจจะเป็นอันตราย วันนี้ล่ะครับ เราจะมาถอดรหัสภาษาความปลอดภัยของสารเคมีพวกนี้ไปพร้อม ๆ กัน
เรื่องแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นจริงได้ง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ เคยมีเคสหนึ่ง แม่บ้านอยากให้ห้องน้ำสะอาดขึ้น ก็เลยเอาน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีกรดไฮโดรคลอริก ไปผสมกับน้ำยาฟอกขาว ซึ่งมีโซเดียมไฮโปคลอไรต์ผลที่ได้คืออะไรนะหรอครับ เกิดก๊าซคลอรีนที่เป็นพิษรุนแรงมาก จนหมดสติในห้องน้ำเลย นี่แหละครับ ตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆ ว่าทำไมเราถึงต้องเข้าใจภาษาความปลอดภัยของสารเคมี
เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกปัญหานี้กันดีกว่า คือต้องบอกว่าก่อนที่จะมีมาตรฐานสากลเนี่ยนะ การสื่อสารเรื่องความปลอดภัยของสารเคมี มันทั้งวุ่นวาย แล้วก็อันตรายมากๆเลยล่ะครับ
สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเลยครับ ลองดูนี่สิครับ สาร A ซึ่งเป็นสารเคมีตัวเดียวกันเป๊ะๆ ความเสี่ยงเท่ากันเด๊ะๆ แต่ดูสิว่าแต่ละประเทศตีความต่างกันขนาดไหน อเมริกาบอกว่าเป็นพิษ แต่อินเดียกับจีนบอกไม่เป็นพิษ อ้าว สารตัวเดียวกันแท้ๆ และแบบนี้จะให้เชื่อใครดีล่ะครับเนี่ย
ความแตกต่างพวกนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องคำพูดสวยๆ นะครับ แต่มันหมายถึงความปลอดภัยในชีวิตจริง ๆ เลย พอไม่มีภาษากลางที่ทุกคนเข้าใจตรงกันเนี่ย คนทำงาน ผู้บริโภค หรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ก็ไม่สามารถประเมินความเสี่ยงที่แท้จริงของมันได้เลย
และจากความสับสนวุ่นวายนั่นเองครับ ก็ได้เกิดทางออกขึ้นมา นั่นก็คือระบบที่เรียกว่า GHS ซึ่งเข้ามาเพื่อสร้างภาษาเดียวกันให้ทุกคนบนโลกได้ใช้ครับ
GHS หรือชื่อเต็มๆ ก็คือ The Globally Harmonized System นี่แหละครับ คือคำตอบของปัญหาทั้งหมดเลย หัวใจของมันเรียบง่ายมาก นั่นก็คือการสร้างมาตรฐานสากลขึ้นมา เพื่อให้ไม่ว่าสารเคมีตัวนั้นจะถูกผลิต หรือถูกเอาไปใช้ที่ไหนในโลก ทุกคนจะเข้าใจความอันตรายของมันในแบบเดียวกันเป๊ะๆ
แล้วเป้าหมายของ GHS เนี่ยก็มีมากกว่าแค่เรื่องความปลอดภัยนะครับ มันยังช่วยยกระดับการปกป้องทั้งชีวิตคนและสิ่งแวดล้อม ช่วยให้ประเทศต่างๆ มีแนวทางไปสร้างระบบของตัวเอง และที่สำคัญเลยนะ คือช่วยลดอุปสรรคทางการค้าทำให้สารเคมีที่ผ่านการประเมินแล้วเนี่ยสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกันได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
เอาละครับ เรามาดูเครื่องมือที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดของ GHS กันดีกว่า นั่นก็คือสัญลักษณ์รูปภาพ หรือที่เรียกว่า pictogram ซึ่งมีทั้งหมด 9 แบบด้วยกัน เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ GHS ได้จัดกลุ่มความเป็นอันตรายของสารเคมีเอาไว้ 3 ประเภทใหญ่ ๆ ด้วยกันคือ อันตรายทางกายภาพ อันตรายต่อสุขภาพ แล้วก็อันตรายต่อสิ่งแวดล้อมครับ กลุ่มแรกเลยคืออันตรายทางกายภาพครับ สัญลักษณ์พวกนี้จะบอกถึงคุณสมบัติของสารโดยตรงเลย เช่น รูปนี้คือระเบิดได้นะ รูปนี้คือไวไฟ ส่วนไอ้รูปเปลวไฟบนวงกลมเนี่ยคือสารออกซิไดซ์ครับ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นตัวเร่งให้ไฟลุกแรงขึ้นไปอีก นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องแก๊สที่อยู่ภายใต้ความดัน หรือการกัดกร่อนโลหะด้วยครับ กลุ่มที่ 2 อันตรายต่อสุขภาพครับ ซึ่งก็น่ากลัวไม่แพ้กันเลยนะ ตั้งแต่สัญลักษณ์หัวกะโหลกไขว้ที่หมายถึงพิษเฉียบพลัน อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ทันที ไปจนถึงสัญลักษณ์รูปคนที่ดูน่ากลัวๆ อันนั้นนะครับ อันนั้นคือเตือนถึงผลกระทบระยะยาว อย่างเช่น การเป็นสารก่อมะเร็ง ส่วนสัญลักษณ์การกัดกร่อนในกลุ่มนี้จะหมายถึงการกัดกร่อนผิวหนังอย่างรุนแรงเลยครับ และกลุ่มสุดท้ายครับ คืออันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งปัจจุบันมีสัญลักษณ์หลักๆ คือรูปต้นไม้กับปลาที่ตายนี่แหละครับ เพื่อสื่อถึงความเป็นพิษต่อระบบนิเวศ โดยเฉพาะกับสิ่งมีชีวิตในน้ำนั่นเอง โอเค ตอนนี้เรารู้จักสัญลักษณ์รูปภาพกันแล้ว แต่ว่าบนฉลากเนี่ยมันยังมีข้อมูลสำคัญอื่น ๆ อีกเพียบเลย เรามาดูกันดีกว่าครับว่า จะอ่านข้อมูลทั้งหมดบนฉลาก GHS ให้เข้าใจได้ยังไง แน่นอนอยู่แล้วครับ รูปภาพเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละ เพื่อให้เข้าใจความเสี่ยงได้แบบครบถ้วนจริง ๆ เนี่ย เราต้องดูองค์ประกอบอื่น ๆ ที่อยู่บนฉลากด้วยครับ ฉลาก GHS ที่สมบูรณ์แบบเนี่ยจะต้องมี 6 ส่วนนี้ครบเลยครับ เริ่มจาก 1. ชื่อผลิตภัณฑ์ 2. รูปสัญลักษณ์ที่เราเพิ่งดูกันไป 3. คำสัญญาณที่บอกระดับความรุนแรง 4. ข้อความที่อธิบายอันตรายแบบเจาะจงเลย 5. คำแนะนำเพื่อความปลอดภัย และสุดท้าย 6. ข้อมูลของผู้ผลิตครับ จุดที่น่าสนใจและมีประโยชน์มาก ๆ ก็คือคำสัญญาณนี่แหละครับ มันเป็นเหมือนตัวบอกระดับความรุนแรงแบบเร่งด่วนเลย ถ้าเห็นคำว่า danger หรืออันตรายโผล่มาเนี่ย แสดงว่าต้องระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ ส่วนคำว่า warning หรือคำเตือน จะใช้กับอันตรายที่รุนแรงน้อยลงมาหน่อย เอาละครับ พอเราเข้าใจพื้นฐานกันแล้ว คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่า ความรู้นี้จะเอาไปใช้ในโลกความเป็นจริงได้ยังไง แล้วทำไมมันถึงสำคัญมากๆเลย คำถามนี้ดีมากเลยครับ เพราะบางคนอาจจะเคยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมสัญลักษณ์ที่เราเห็นบนรถขนส่งสารเคมีตามท้องถนน มันดูไม่เหมือนกับสัญลักษณ์ GHS ที่เราเพิ่งเรียนกันไปเลยล่ะ คำตอบก็คือ เพราะมันเป็นคนละระบบกันครับ ระบบ GHS เนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับผู้ใช้งานโดยตรงเลยนะ คือจะอยู่บนฉลากผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ข้อมูลแบบละเอียดละเอียด ส่วนป้ายที่เห็นบนรถบรรทุกนะครับ อันนั้นเป็นระบบของ UNRTDG ซึ่งออกแบบมาเพื่อการขนส่งโดยเฉพาะ โดยจะเน้นให้เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินสามารถระบุอันตรายได้อย่างรวดเร็วที่สุด ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความรู้นี้มันไม่ได้ไกลตัวเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด สเปรย์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งน้ำยาบางชนิดที่เราใช้กันในบ้านเนี่ย ก็อยู่ภายใต้ระบบ GHS นี้เหมือนกัน มีตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจและสำคัญมากๆ เกี่ยวกับระบบ GHS นี้ นั่นก็คือเลข 2 ครับ
ทำไมถึงเป็นเลข 2 ก็เพราะว่าระบบ GHS ไม่เคยหยุดนิ่งครับ แต่จะมีการทบทวนและปรับปรุงเนื้อหาใหม่ทุกๆ 2 ปีเลย เพื่อให้แน่ใจว่าข้อมูลความปลอดภัยนั้นทันสมัย และสอดคล้องกับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ล่าสุดอยู่เสมอ นี่แหละครับ คือความมุ่งมั่นในการสร้างความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้น ครั้งต่อไปที่ต้องหยิบผลิตภัณฑ์ที่มีสัญลักษณ์เหล่านี้ขึ้นมา ลองใช้เวลาสักนิดนึงอ่านฉลากของมันดู ก็จะทำให้เข้าใจเรื่องราวความเสี่ยงของมันได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ เพราะตอนนี้เราทุกคนมีเครื่องมือที่จะเข้าใจภาษาของมันแล้ว ซึ่งจะช่วยให้เราใช้สารเคมีต่างๆ ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นนั่นเองครับ